EP 438 จิตกับวิญญาณต่างกันอย่างไร ถามพี่นพคะ มีคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับจิต และวิญญาณไหมคะหนูอยากเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดดับของจิตค่ะ ตอบ เอาตามตำราหรือเอาตามจิตวิญญาณล่ะ ตามตำราจิตเท่ากับอัตตาตัวปลอม ความคิดจึงมีการเกิดดับตลอดเวลา พุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่า ทุกขณะจิตความคิดคือหนึ่งชาติภพ ไม่เคยสูญหายสลายไปไหน พลังงานเมื่อก่อเกิดขึ้นแล้ว จะไม่สลายไปไหน เพียงเปลี่ยนรูปเช่น ไฟฟ้าเป็นพัดลม ลมเป็นอากาศ เราเย็นสบาย พลังงานสบายใจ ก็ดำรงอยู่ วนเวียนเป็นเช่นนี้ตลอดไปครับ เมื่อเช้าเรานั่งทานข้าว อยู่ที่โต๊ะตัวนั้น พลังงานเก่า เขาก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นไม่เคยสูญสลายไปไหน คนที่ตายไปแล้ว อัตตาตัวปลอมพลังงานเก่า จึงถูกประทับไว้ในทุกการสถานที่ของโลกมายาโฮโลแกรมนี้อยู่ตลอดกาลเวลา เช่นโดดตึกตายก็จะเวียนวนโดดตึกอยู่อย่างนั้น เป็นหลายร้อยพันหมื่นรอบอยู่เช่นนั้นนั่นเอง ที่เราเห็นผีก็คือเห็นพลังงานเก่า ที่ตกค้างอยู่เช่นนี้เอง เขาพูดคุยได้ มีอารมณ์ที่ตกค้าง แต่เขาจะรู้แต่เรื่องอดีต เขาไม่รู้เรื่องในอนาคตได้ เพราะโลกอนาคต มีเป็นแสนล้านเส้นทางของพลังงานนั่นเอง วิญญาณเท่ากับตัวจริงคือความรู้สึก จิตกับวิญญาณตามจิตญาณชั้นสูง จิตเท่ากับทุกสิ่งล้วนเกิดแต่จิต จิตจึงเป็นทุกอย่างทุกสรรพสิ่ง มโนมยรูปัง รูปนามทั้งหลายล้วนเกิดแต่จิต วิญญาณเท่ากับคือพระธรรม พระวิญญาณ พระเจ้า พระผู้สร้าง ความว่างแห่งพระนิพพาน ความว่างในสรรพสิ่ง ความว่างนี้เชื่อมต่ออิเล็กตรอน โปรตอนเข้าไว้ด้วยกัน ก่อเกิดเป็นอะตอม ความว่างแห่งพระเจ้า เชื่อมอะตอมก่อเกิดเป็นเซลล์ ความว่างแห่งนิพพานเชื่อมเซลล์เป็นอวัยวะ ความว่างจึงก่อเกิดเป็นคน เป็นสังคม เป็นโลก เป็นจักรวาล ล้วนแล้วมีความว่าง แห่งพระนิพพาน แห่งความว่าง เชื่อมประสานทุกสรรพสิ่ง เล็กสุด ใหญ่สุด จึงไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าไม่ดำรงอยู่ พลังความว่างแห่งทุกสรรพสิ่งทั่วอนันตะจักรวาลนี้ จึงมีความว่างแห่งพระนิพพาน พระเจ้าร่วมเชื่อมผสานไว้ทุกสิ่ง ความว่างก็คือธรรม คือนิพพาน เป็นพระเจ้า เป็น God เป็นพระผู้สร้าง เป็น I am วิญญาณกับจิต จึงไม่อาจแยกกันได้เลย จึงใช้คำว่าจิตวิญญาณนั่นเอง ในยุคนี้เราจึงต้องนำพาอีโก้อัตตาตัวปลอมของเรานี่แหละ มายกระดับจิตสำนึกสู่การตื่นรู้ และใช้กายสังขารตัวเป็นๆให้เข้าถึงการตื่นรู้ สู่โลกพระศรีอานนี่ล่ะครับ ด้วยรัก